We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
รีวิวรถไอสัตว์ล่าสุดไอเจ้าของไอเจ้าของช่องเนี่ยไปเที่ยวแล้วไปชวนกูด้วย วันนี้มาทำความดีไอชิบหายมาชวนกูถ่ายรูปเอาดิโอเคนะครับ
ไอ้พูดพูดแบบเพราะๆดิตอนเปิดรายการ
อ๋อ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีสวยดิ
เออ สวัสดีคนสวยสวยสวย
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับผม อะไรนะอันนี้เขาสจอะไรนะ
สจ
สจทอเหรอสวัสดีครับผมสจแซมครับนี่อะไรครับเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามีรถมารีวิวกันหมดสามคันนะครับเป็น
ทอ
X-Max สองคันนะครับได้ข่าวว่า X-Max สองคันเนี่ยจัดเต็มอะไรมาเยอะมากนะครับแล้วก็ S พัน สจสจสจประสิทธิเวชโอมเนี่ยครับรถรถรถนะเจ้าของ
คนเนี้ยเจ้าของ
อ๋อเรียกธรรมดาเหอะเรียกเฮียโอมง่ายไปเยอะ
ไอ้ที่โอมเขาบอกเรียกโอมนะครับเดี๋ยวมาดูมาดูรีวิวมันทำมานานแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวคือถ้าเพื่อนไม่ทำความผิดมาคือเราก็ไม่มีโอกาสรีวิวนะครับ
ใคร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 
เจ้าของช่องเจ้าของช่อง
กูทำอะไรผิดวะ
ไปขี่รถแล้วเขาโดนเขาขิงมาเนี่ยมาเล่าให้เราฟัง
เฮ้ยไม่เอาเรื่องนี้เงียบไปไอสัตว์อย่าพูดนะอย่าพูดนะมึง
อะไรอะไร ห้ามพูดนะ
มึงอย่าพูดกันนะ
เออแต่เราเลย
อย่าออกกล้อง
อ่าเดี๋ยว
หลังไมค์
ได้ข่าวว่าเออเจ้าของดูคติแปดเก้าเก้าเนี่ยขิงอะไรผมไว้นะฮะ
เจ้าของดูกติแปดเก้าเก้าใครวะ
เออ เฮียเอกเฮียเอกเฮียเอกบ้านอยู่ไหนนะ
อ๋อ
อ่าใช่
มหาชัยมหาชัย
เฮียเอกมหาชัยนะครับ
โอ้ลายนั้นไม่ต้องไปพูดถึง
มันเป็นไงบ้างรายนั้นนะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
โอ้ ดีแต่ปาก
จริงปะ
เออรถพังไปแล้ว
รถพังขับยังไงรถพังไหนบอกดิมันขับยังไง
มันห้าวไง
มันเอาอะไรซ้อนเปล่า
นั่นแหละประเด็นอะคืออะมันเอาไปซ้อน
อ่ะ เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
ไอ้เหี้ยพอแล้ว เขาหาว่ากูเป็นคนไม่ดีแล้วโอมนะเนี่ยเมียคลอดลูกมาไม่ได้
เออ มาไม่ได้นะ
แต่ละคน
แก๊งแตกแล้ว
ดูนี่นี่ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรอยู่คนเดียวนี่
เออ อันนี้ อันนี้ก็เป็นช่วงความในใจนะครับที่อยากระบาย
ก็บางครั้งมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ที่ไหนได้แม่งไปกลับ
เอ่อข่าวมาหาผมแล้วผมฝากไปอีกรอบหนึ่งแปดเก้าเก้าจะลองกับ S พันใหม่ก็ได้นะครับผมไม่คลีแล้วเราเจอกันรอรถผมเสร็จก่อน
เฮ้ยน้ำลายเต็มถัง
เออรถผมมันไม่เติมหรอกน้ำมันน่ะเติมแต่น้ำลายครับ
ไม่กูคือว่าขี่ไม่เกินร้อยโลพังอีก
เออโอเคครับเดี๋ยวเรามารีวิวรถ S พัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบหก สีแดงขาวเออ ผมว่าน่าจะแต่งเกือบเต็มแล้วล่ะนะครับนี่เดี๋ยวลองดูก่อนลองดูก่อน
We're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
เจ้าของค่อนข้างสกปรกนะครับรถไม่สะอาด โอ้โหจัด ไม่ต้องพูดกัน
ไอ้เหี้ยปีหนึ่งล้างครั้งหนึ่งขี้เกียจ
เออรถเนี่ยคืออันนี้มันขี่ตั้งแต่ ขี่ตั้งแต่ตอนไหนวะล่าสุดไปทริปอะแล้วก็คือแม่งก็คือไม่ล้างเลยจอดทิ้งไว้นะครับคือเขากำลังมีลูกครับเขาก็จะขู่ขายรถอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันครับโอเคคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับเริ่มจากเริ่มจากส่วนหน้าก่อนแล้วกันส่วนหน้านะครับตัวนี้เป็นเป็นชิว
อ่ะ
เป็นชิวเอ่อ เอ็ม อาร์ เอ นะครับสี smoke นะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนมานะครับเดิมที่มาเป็นชิวอะไรนะชิว Magical ป่ะ เออ Magical แต่ว่าเปลี่ยนเป็นชิว smoke นะครับ
อันนี้ถูกกว่า
นะครับ
Medical ใช่ไหม
เออถูกกว่าราคาราคาราวๆอยู่ถ้าซื้อก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้ประมาณ
อืม
สี่พันห้าร้อย นะครับเอ็ม
อ่ะต่อเลย
อาร์เอนะครับต่อมาต่อมานะครับก็ส่วนหน้านะครับก็เปลี่ยนเป็นวงโกนอ่าคาร์บอนนะครับตัวนี้เป็นของเก้าสิบคาร์บราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
โอ้โห
นะครับ
แพงยิ่งหาย
นะครับเป็นเกลียวคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ตะแกรงสั่งสั่งสั่งร้านทำได้นะนะครับว่าจะเอาตะแกรงหรือไม่เอาตะแกรงนะครับส่วนหน้าก็เป็นเดินสายเดินสายใหม่เป็นสายถักสีเขียว
สายเอิญปะ
นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของเอิญครับ
ของอะไรเฮล
อันนี้เป็นของน้องน้องเออเป็น
น้องอะไร
น้องขอขอรีวิวน้องหน่อยละกันครับเป็นน้องของของน้องแพรอาวันครับรีวิวอยู่ตอน่นี้นะฮะเออ
อ่ะ นี ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อันนี้เป็นของยี่ห้อ เอช วาย บีนะครับ
อ๋อเหรอ
คือจริงๆแล้วอ่ะใครใครเริ่มต้นที่แบบไม่อยากจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไม่อยากจะแบบเอ่อใช้งบเยอะในการทำรถอ่ะผมก็แนะนำนะเป็นสาย
อ่า
เอช วาย บี ก็ได้
นี่สาย
นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนเอ้ยขายของกันแป๊บนึง
<laughs>
พอสปอนเซอร์เข้า เอช วาย บี เนี่ยมันราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันบาทจนถึงหมื่นห้าแล้วแต่ option อันเนี้ยอย่างชุดเนี้ยชุดเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ หมื่นหมื่นห้ารวมสายแล้วนะ หมื่น
รวมปลดไว้ด้วยเหรอ
ใช่รวมเปิดไว้แล้วอยู่ประมาณหมื่นห้า
ไอ้เหี้ยยี่ห้ออื่นแม่งแค่สายอย่างเดียวก็หมื่นกว่านะเอิญอะ
อันนี้คือเอชวายบีนะครับอ่า เอช วายบีใช้งานได้เหมือนกัน
ของกูหมื่นกว่าเนี่ย
นะครับถือว่าดีเลยเราเห็นว่าส่วนใหญ่ เอช วาย บี อ่ะส่วนใหญ่ เอช วาย บี H H อะไร เอช วาย บี จะใส่กับรถพวกรถเล็กรถที่แบบคาร์เล็กๆเนาะก็ไม่ค่อยมีเนาะรถที่เขามาใส่กับพวกรถใหญ่แต่ว่า
อืม
พอลองทำแล้วอะเรื่องระบบอัดฉีดเรื่องของอะไรพวกเนี้ยพวกระบบน้ำมันของการอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะการทำงานของของของลูกสูบเบรกอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับดีเลยแหละนะครับเบรกอยู่เบรกหนึบนะครับแล้วก็
อืมอืม
ต่อมาเป็นเป็นจาน อันนี้เป็นของอะไรเนี่ยอันนี้ของ Brembo ป่ะ เป็นอันนี้เป็น
ใช่ใช่แบมโบ
จาน Brembo ตัวตัวเต็มนะครับตัวเต็มเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ข้างหน้าเป็นล้อมาเชสสีทองเดิมที่เป็นสีดำแต่ว่าไปทำไปทำสีมาใหม่อยากได้สีเดิม
นี่ไง เรามาเช็ดไอ้เหี้ยล้างมาบอกมาด้วยนะล้างบ้างนะล้อแม่งเป็นแสนเลยห่า
นะครับเป็นล้อมาเชส ก็อย่างที่บอกครับรถสกปรกคนก็สกปรก
หืมมาเช็ด
นะครับแล้วก็เป็นเป็นพวกน็อตแบบ น็อตไทเทแต่ว่าไม่ใช่ไทเทโบนะนี่เป็นน็อตไทเทที่สั่งมาจากใน Shopee ซึ่งซึ่ง
เออเกรดเจียห้าเหมือนกัน
อ่าใช่คือแต่งแต่งได้เหมือนกัน
กูใส่เหมือนกันถูกกว่าด้วย
เออถูกเหมือนกันนะครับแล้วก็มาด้านหน้าตัวนี้เป็น
แค่มันไม่มีแบรนด์
ตรงนี้เป็นเอ่อ เดิมที่อ่ะมันเป็นเป็นครีบเป็นครีบของฉลาม แต่ว่าเป็นครีบเป็นเอ่อครีบอะไรนะคาร์บอนคาร์บอนลอยน้ำอันนี้ก็มาทำใหม่เป็นคาร์บอนคาร์บอนแท้นะครับหุ้มคาร์บอนแท้เอานะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ <coughs> ด้านหน้าก็ก็ตอนนี้พวกน็อตไทเทก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นคลัตช์เป็นของเอ่อ T ที เอ็ม ดับเบิลยู เอ้ย ทีดับเบิลยูเอ็มเออนะครับ
ที ดับเบิลยูเอ็ม
ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับก็อยู่ประมาณ
อ่า อิตาลีเหมือนกัน
เอ่อปั๊มอิตาลีเหมือนกันอยู่ประมาณ
สี่พัน
สี่พันห้าร้อย
อืม
ประมาณนี้ แล้วฝั่งนี้ก็เป็นเอ่อ
อาร์ ซี เอส
อาร์ ซี เอส Brembo อันนี้อยู่ประมาณหมื่นถ้าจำไม่ผิดราคาอยู่ประมาณหมื่นสอง
อ่าปั๊มคอซ่า
ประมาณหมื่นสอง อ่าคอซ่า
คอซ่า
คอซ่าเออคอซ่าเฮียเอ้ยอะไรครับเนี่ย อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า <coughs> แล้วก็อะไรทั่วไปนะครับ ตัวนี้เกือบเกือบเกือบเต็มคาร์บอนแล้ว
คาร์บอน
อันนี้ก็เป็นอกเอ่ออะไรนะ
ไอ้ถัง
เอ่อครอบถังครอบถังเป็นคาร์บอนนะครับ ช่วงหลังนะครับ เดินสายช่วงหลังนะครับ เดินเดินอันนี้อันนี้เป็นอันนี้ราคาไม่ใช่ของอันเนี้ยสายเนี้ยมันไม่ใช่ของ เอช วาย บี นะ อันนี้น่าจะเป็นของเอิร์นถ้าจะไม่ผิด
เออ
อันนี้เป็นชุดเอิร์นแล้วก็เปลี่ยนปั๊มปั๊มด้วงใหม่นะครับด้วงตอนตัวนี้อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถ้าซื้อมือหนึ่งนะ หมื่นแปด หมื่นเก้า โดยประมาณนะครับ แล้วก็ชุดสายเอิร์นอีกประมาณสัก สามพัน สี่พัน ได้อยู่นะครับ เพราะหัวแต่งด้วยนะครับ ส่วนส่วนท่อท่ออันนี้เป็นท่อ เอ อาร์ นะครับ แต่ว่าไม่ยังไม่ full นะ มาแค่แค่ท่อนท่อน slip-on ส่วนส่วนเอ่อ Y ไปยังเป็น Y ไปเดิมอยู่ คอเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์โยงยี่ห้อคามุย
เหรอ
นะครับ อ่าคามุย
ขโมยอ่ะนะ
นะครับ อ่าใช่คามุยนะครับ ก็ถือว่าการใช้งานโอเค โอเคเลยนะครับ ก็ภาพรวมรถคันนี้นะครับล้อหลังก็เป็น
มาเช็ด
อ่ะง่ายล้อหน้าล้อหลังเป็นมาเชสนะครับ แล้วก็
มาเช็ดที่นี่
มาเช็ดที่นี่นะครับ มาเช็ดก็แค่เช็ดเงินนะครับ น้อง
โอ้ยไอ้
ๆ แล้วก็
โมใช่ไหม
<coughs> แล้วก็ <coughs> บังโคลนท้ายบังโคลนท้ายก็เป็นเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นบังโคลนเออบังโซ่เดิมไปหุ้มคาร์บอน
เออ ไปหุ้ม
เออเอานะครับ
โซ่ โซ่ โซ่
โซ่ โซ่ตัวนี้น่าจะเป็นของอ่า อาร์ เค อาร์ เค ตัวนี้อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทพร้อมจาน
ตัวท็อปมันตัวท็อปเนี่ย
ใช่ตัวนี้อยู่ ห้าพัน กว่าบาท แล้วก็จานไอ้ขอโทษไม่ใช่ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้
สเตอร์หลัง
ไอ้สเตอร์
สเตอร์หลังตัวนี้เป็นสเตอร์แต่งของที่ใส่มากับไอ้ตัวนี้เลยนะ อ่าอะไรนะท่อไอ้ล้อล้อมาเชส
อ๋ออ๋อ
อ่า
ต้องใส่สเตอร์ของมาเชสด้วย มันรูใช่ป่าวะ
มันจริงๆมันใส่ของอะไรก็ได้นะแต่ว่านี่มันเป็นสเตอร์แต่ง
อ๋อ
ใช่ สเตอร์แต่ง อ่า อันนี้รู้สึกเป็นห้าสองศูนย์นะครับห้าสองศูนย์
อืมอืมใช่โซ่ห้าสองศูนย์
ต่อมา
แล้วก็ถ้วยน้ำจิ้มเนี่ย
<coughs> ไอ้ถ้วยน้ำจิ้ม
อืม
อ่า อันนี้ประมาณพันกว่าบาทซื้อได้ใน Shopee หรือซื้อตามร้านเรามาใส่เองก็ได้นะ เพราะว่าใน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 รูของของไอ้ตรงเนี้ย เอส พันอ่ะมันเป็นรูมันเป็นรูเข้าไปใช่ปะ
อ๋อรูสวมไขน็อตไขน็อตจบ
ใช่รูสวมแล้วก็ ใช่แล้วก็แทงเข้าไป
อืม
ฝั่งนู้นแล้วหมุนน็อตได้เลยนะครับ ก็
เกอร์
ติ๊กเกอร์ไอ้เหี้ยตามฐานะครับ บอกเลยนะครับน้องๆ ตามฐานะนะตามฐานะครับทุกคน <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้ติดเอาหาเฉยนะครับก็โดยรวมนะครับ เอสพัน
อก
อกล่างยังเป็นอกเดิมอันนี้เป็นอกเดิมที่ที่มาจากโรงงานนะครับแต่ว่าเอาไปหุ้มคาร์บอนเองนะครับ อ๋อขอโทษขอโทษ ไอตัวเนี้ยมันเปลี่ยนแล้วจำไม่ได้ว่ามันเปลี่ยนของอะไรมาไอไอ fairing อะครอบเฟรมอะ งานครอบเฟรมของอะไรอะ น่าจะเป็น น่าจะเป็น อาร์ พี เอ็ม งานเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ
ใช่เนี่ยงานน่าจะเป็นงานของ อาร์ พี เอ็ม เพราะว่ามันเข้ามาถึงเนี้ยเพราะอันเดิมมันมันเป็นอันเดิมที่สั่งมาจากจีนว่ามันไม่มีตรงนี้ลืมไปขอโทษทีแล้วก็
เออ
อกล่างอกเดิมนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับอันนี้เอาไปหุ้มคาร์บอนเอาเป็นอกเดิมที่มาจากโรงงานเลยแล้วก็ไปหุ้มคาร์บอนเอานะครับก็คร่าวๆรถก็มีประมาณนี้
ปั๊มหน้าเดิมป่ะ
ปั๊มหน้าปั๊มหน้าเดิมแต่ว่าเอาไป
ไปทำสี
ทำสีเอานะครับมันก็เหมือน
นี่
<coughs> มันก็เหมือนปั๊มแต่งนะเอาจริงนะคือสมมุติว่าถ้าเราอยากถอดใช่ป่ะมันขายได้เว้ยมีราคาด้วยคือบางทีรถพวกรถแบบคาร์
เออ ใส่ฟอร์ซ่าใส่ X-Max
คาร์ที่แบบ คาร์อะไรนะซีซีต่ำลงมาเขาก็ไปใส่เอาไปแต่งกันก็คือเอาไปแต่งกันเยอะอยู่นะเออก็ประมาณนี้ครับโดยรวมคันนี้
อืม
นะครับก็ได้ข่าวว่าเจ้าของก็ยังแบบ จะไปทำเพิ่ม
ขาย <laughs> หรือว่าขาย
ขายเหรอ อ่ะโอเคขายกูไม่ให้ขายครับมันมันหลอกล่อจะให้ผมขายจะขายจะขายดีผมหลายรอบแล้วเออแต่ว่า เราอ่ะคือเราก็ไม่ก่อนไม่เคยเราเมื่อก่อนนะครับเราก็ไม่เคยมีเหมือนเขา จนวันหนึ่ง พอเรามีเงินเราก็ไปซื้อเหมือนเขามาพอเราซื้อเหมือนเขามาแล้วเขาก็จะขายหนีเราเสียใจที่สุด
เฮ้ยมึงตอ
นี่อะไรเขาเนี่ย
มึงตอแหลยังวะเฮีย
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังเสียง เอส พันกันนะครับ
ไม่ต้องเบิ้ลนะเดี๋ยวเขาด่าเอา
ฮะ อ่าเสียงเอาเสียงเอาเอาเดินเบาแล้วกัน
เดินเบาเดี๋ยวเสียงเดินเบาพอ
เดินเบา นะครับ คันนี้ถ้าขายเปิดราคาอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับ
ร้านอะไร
ร้านไอโอม ถ้าขายเปิดอยู่ราคาหนึ่งล้านบาทเดี๋ยวลองฟัง
ไอ้เหี้ยขายใครว่าร้านหนึ่งไหนเหี้ย
ถ้าเป็นปีสิบหกอ่ะเป็นปีสิบหกปีสิบหกอ่ะตัวเนี้ยมันจะไม่ไม่ติดรอบสองพันห้าตอนรอบเบิ้ล พอเราไปไปปลดไอ้ไปปลดกล่องแล้วอ่ะมันสามารถเบิ้ลได้เลย นะครับแต่ผมจะเบิ้ลให้ฟังนิดเดียวเพราะว่าตรงนี้มันมันมันเป็นที่สาธารณะด้วยมีคนเยอะนะครับ ไอวินไอตอนเบิ้ลอ่ะมึงตัดกูออกเลยนะ
ทำไม
เดี๋ยวเขาจำกูได้ว่ากูมาทำคลิปอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเจ้าของที่เขาก็ด่าไอ้เหี้ย
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับ เอส พัน ดับเบิล อาร์ ปี สองพันสิบหก สีแดงขาวแล้วก็ดำนะครับก็ของแต่งก็ประมาณนี้ อะไรบางอย่างอ่ะคือผมบอกงี้ บางอย่างอ่ะราคาที่แบบบางคนอ่ะอยากใส่ที่มันเป็นยี่ห้อโอเคเราเข้าใจไว้แต่แบบบางคนกับกำลังเพิ่งเล่นอ่ะเราก็มีอะไรที่แบบ ราคาแบบเราสามารถแตะต้องได้อยากให้รถเราสวยก็มีอย่างเช่นสายน้ำมัน เอช วาย บี ผมก็แนะนำนะ ตอนนี้เขาทำผลิตภัณฑ์เยอะออกมาเยอะมากทั้งหัว หัวปั๊มหัวอะไรพวกนี้ของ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 เอ่อ เอช วาย บี เยอะมากนะครับลองดูได้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันกับเรารีวิวรถคันถัดไป นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าคันถัดไปจะเป็นรถยี่ห้อรุ่นอะไร ของทำเยอะแค่ไหนก็เอาไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย